คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะครับผม
俺は
ฮ่าฮ่าฮ่า
山ほどの人を守りてえんだ。
ข้าคือยมทูต โอ้เท่ชิบหายตัวเฮียอะไรเนี่ย มีตัวละครไม่มี skin เข้ามาใหม่นะครับผมหลังจากอัปเดต patch เมื่อวานนะครับผมคุโรซากิอิจิโกะนะครับผมจากเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับผม ได้มันมาแล้วนะครับปึ้ง เท่ชิบหายอดใจไม่ไหวจริงว่ะเท่เกินเท่เกินต้านทานนะครับตัวนี้ มันเป็นตัวเป็น skin ของลิปโป้นะลิปโป้ ดูอีก
決まってんだろ。全部倒すんだよ。
ร่างบังไคซะด้วยนะ ใส่หน้ากากด้วย จะเท่อะไรปานนี้ ตอนนี้เราได้แล้วเดี๋ยวเราต้องไป test ในเกมซะหน่อย มันจะเน้นได้เหรอ
หาแต่ตัวที่มัน
จอ
ซาเกโยซาเกโย
มันคือเท่แต่ว่าอิจิโกะ
โอ้หอกมันปาไกลขึ้นบอกว่าวะเนี่ย
มันคือเท่แต่ว่าอิจิโกะกูเนี่ย
俺がこの手でぶっ潰す。
skill หนึ่งกระจับแล้วอะจอจอเป็นดาบแดงๆไอ้ร้าน
เท่อยู่นะ
มันจะเน้นได้เหรอ
อันนี้
ฟลอเรนติโน่ว่ะกูเจอฟลอเรนติโน่ว่ะแต่ฟลอเรนติโน่มันหยุดยมทูตอย่างกูไม่ได้หรอก
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
คาตานากิมิจะมาเน้นได้เหรอ มันหนีกูไว้ร้านกูปาเซ็ตกับโชยไม่ดันโดนมันหนีกูแล้ว
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยกูโดนลำกูโดนลำกูโดนลำอู้เกือบเกือบตายเกือบตายกูโดนลำไอ้สัสเฮ้ยมันเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอยู่เนี่ย
หนีมึงไงได้เฟิร์สปัด
ถ้ามันดักอยู่ในป่าเนี่ยกูออกไปกูมีสิทธิ์ตายเลยนะ เจ๊เก็บดาบเก็บดอกจบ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 ดีจังเลยเกซึกะเทนโชไปดิ
โอ้ยต่อยกูโดนนี่ เยี่ยม
決めたのは俺自身。
ยี่ไม่ได้โอ้ดีจีจี
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
เกซึกะเทนโชนั่นโดนเกซึกะกูลาดนกเป็นไงล่ะ หัวฟอสเคปก่อนเลยเฮียเจอไอเฮียฟลอเรนติโน่เนี่ยต้องโดนฟอสเคปไอเฮียเนี่ย ไม่ไม่เอาล็อกฟอสเคปอ่ะกูจะเอาโอมิอาร์มเน้นแรงดีกว่า
ตาย
俺は誓ったんだ。
โอ้โอ้โอ้แตกแตกแตกครับป้อมแตกครับป้อม
絶対に勝つってな。
กูเกือบตาย ร้านกูเกือบตายอะมันเอากูไอ้เฮียเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยคีล่ามา
โอ้ยเฮียฟลอเรนติโน่มันเอาเรื่องยังวะ ตัวกูสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คีล่าใช้ skill
มึงมาอ่านลบหลู่ยมทูตอย่างกูเหรอวะฟลอเรนติโน่
สวยไกด์
กลับบ้านก่อนไอ้สัตว์
สวยเพื่อน
俺がこの手でぶっ
วิ่งไปยมทูต
ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเล่นแล้วคีปเคิร์ฟ
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
คาตานาคิมิกามาดาเมนไดโอ What the fuck แปลว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอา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 
来ねえな。
ไปไกลมาดิเอาดิมันห้าวเนี่ยเฮียเนี่ย
こっちから行くぞ。
เราตายดิกู
เอาเฮียคีร่ามาคีร่ามาคีร่ามาด้วยโอ้โหเอ็กซิคิวรอไปแล้วกูอะกูตายกูตาย
You have been defeated.
กูก็ว่าทำไมมันห้าวมีคีร่ามาด้วย
An ally has been defeated.
ฟอเรนตายฟอเรนตายนั่นแหละดีทำกับกูดีนะ
Ultimate!
ว่าไม่น่าได้คลิปนะเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำคลิปได้
傷が治ってるな。
คีร่าคีร่าคีร่าตาย
วิ่งไปยมทูต
คีร่าตาย
Onslaught!
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ลิกเตอร์ดิลิกเตอร์ดิลิกเตอร์ดิ
An enemy has been
อ้าวตายแล้วแค่นี้นะตายแล้วนะ
อ้าวลิเตอร์โดนอะไรตาย
defeated.
มันโดนป้อมยิงอะดิ
みんなを守る。
มินน่ะมาโมลุ
そのために戦ってんだ。
มินน่ะมาโมลุนี่แปลว่าฉันจะปกป้องทุกคน
เยี่ยมคลิปกูไม่ต้องเอาละ
เมดเอาคีปมึงหมดแล้วมั้ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมสองเวฟได้
挽回。
ตาเอาดิตาดิ
来いよ。
ติดเลยตาติดเลย
โป้งโป้งดิยมทูตกู
ตา
Have defeated an enemy.
เพื่อน
มันโดน
บอกเลยไม่มีใครหยุดกูอยู่แล้วตอน
มันโดนพลังยมทูตกูเวลาสู้กูไม่ได้หรอก
決めたのは俺自身。
แต่คีร่าอยู่บนนะเท่า
この俺が
พลังยมทูตในตัวผมมันตื่น
ที่รู้สึก
自分で戦う道を選んだんだ。
ขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยเพื่อนผมเอาบูแป๊บใจเย็นเพื่อนกีฬาอยู่กลาง
คีร่าอยู่กลางคีร่าอยู่กลาง
คีร่าลงมากลางเลย
แต่ร้านตังน้อยกว่าเมดนะโดนเมดแย่งตังหมดนะ
邪魔すんなよ。
จะมาซึน
เล่น
俺がこの手で
เลย
จะร้องไห้
ぶっ潰す。
หนึ่ง
เมื่อคืนที่มันเอออะไร
โอ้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  ไปไหนอะพอเลนลำไปไหนอะลำไปไหนอะพอเลน
เอ้าไอ้เหี้ยกู กูกดกระโดดแล้วมันไม่กระโดดให้กู
เฮ้ยเจสุกะเทนโชขู่ไว้ก่อน
いいぜ。
สวย
กลางกลาง เอากลางกลาง
โอ้โอ้โอ้คีร่ามาคีร่ามา
見せてやる。
โอ้โหในป้อมมึงก็ไม่หยุดเหรอในป้อมพวกมึงก็จะเอาเหรอ
เฮ้ย โหบน
ไอ้เหี้ย
Been defeated.
ไอ้ร้านกูอันติอยู่ในป้อมกูยังสู้มันไม่ได้เลยรู้สองตัวลุมกูอะอ้าว กูฆ่าได้ตัวหนึ่งได้ไงวะ
An enemy has been defeated.
อ้าวกูฆ่าได้ไงวะ
คีร่ามาบนแล้วกูไม่เล่นละไอ้เหี้ย
邪魔すんなよ。勝たなきゃ意味がねえんだよ。
ฟลอเรนติโนอยู่ล่างฟลอเรนติโนอยู่ล่าง
ตายเรื่องเงี้ย
กูลองจังหวะนี้กูรีบวิ่งขึ้นไปเคลียร์กลางก่อนมัน
เรื่องงี้กูก็ตายดีครับ
เฮ้ยพอมีกู
Bloodbath!
โอ้ ตังก็ไม่อยู่บัฟไอ้เหี้ยเมดก็แย่งเวฟ
Ally has been defeated. Shut down!
みんなを守る。
เมดไม่กลับแล้วกลางไงเฮียกูบอกเลย
そのために戦ってんだ。
Enemy
เฮียฟอเรนยืนดักกูอะ
ตายเฟิร์นไม่ตายเฟิร์นไม่ตาย
ฟอเรนจะยืนดักกูนะเฮียนะเฮียเนี่ยมันฉลาดนะ เอาเรื่องนะจะยืนดักกูเนี่ย
อ้าวมึงก็ อ้าวมึงก็
Surprise, motherfucker. 挽回。
สู้มัน
คีล่ามาเปล่าวะ
อ้าวอ้าว
ตัวตะ ตามมันสองตัวตะกีฬาด้วย
ทำกูแรงไม่ได้ทำกูไม่ได้หรอก
คีล่าอยู่ล่างเหรอ
ฟับฟับฟับ
อ้าวกีฬา
คีล่าอยู่ล่าง
เอ้ยมันหายไปวะมันอยู่ไหนไม่รู้วะอยู่ไหนไม่รู้วะอยู่ไหนไม่รู้วะ
เย็บ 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 ร้อยกูฆ่ามาแล้ววาเลนติโน่
นั่นน่ะสิ
ตาอยู่กลางกีฬาอยู่กลาง
มันจะมาหยุดกูได้ยังไงกูเนี่ยยมทูต
Defeated an enemy.
เคนซึกะเคนโชจ๋า
ケツがテンション。俺は誓ったんだ。
โอคีรามาคีรามาคีรามา
絶対に勝つってな。
ไอ้เหี้ยแบบมีดูดเลือดยังสู้ไม่ได้เลยคีราเนี่ย สองทีกูตายอ่ะ
傷が治ってるな。
จริงถ้าเมดมีจับอะเล่นได้นะ
จับแล้วมันจับแล้ว ไม่ตายด้วย
เฮียฟอเรนย่าป้อมกู มึงมันเกินไปแล้วนะฟอเรนมึงเกินไปแล้วนะมึงเกินไปแล้วนะมึงเกินไปแล้วนะ
เอากลางเอากลางได้ปะ
เอากลางดิเอากลางดิ
พยายามอยู่
ฟอเรนขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปฟอเรนไม่ได้ขึ้นไปมันขึ้นไปไม่ได้หรอกฟอเรนนะเจอกูมันขึ้นไม่ได้หรอก
กูพยายามอยู่ เนี่ย เอ้ยมีใครมารับอ่ะ
決めたのは俺自身。
ได้แล้วได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว เสือกรอดดิ
เอา ไปลง
俺が来いよ。
โดนกูดูดเกือบตายกันหมด
เฮ้ยโอ้โหมันล้างซีซีไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อฟอเรนออกตัดเลือดไอ้สัส
คีล่ามาไอ้ร้าน
เมดมันยังไม่ออก
ฟับฟับดิฟับดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออเออ
อีป
บังอาจดูถูกยมทูตอย่างกู
กูสามตัวเฮียโดนกูดูดทีเดียวเกือบตายกันหมด
มึงมาอาจดูถูกยมทูตอย่างกูเหรอ
ケツがテンション。
เกซึกะเทนโชเคลียร์คีไปก่อน ไปร้านลอยล่างไปเลยลอยล่างไปเลย
Team has destroyed.
เฮ้ยบูมันขึ้นว่ะ
ยมทูตมาแล้วยมทูตยมยมทูตอย่างกูมาแล้วยมทูตอะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เฮ้ยผมขอได้ป่าวะผมขี้เกียจกลับบ้านว่ะ
ได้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 
โอ้โหคีล่าอีกแล้วคีล่าอีกแล้วไปละจ้า ไอ้เหี้ยเปิดอันติ
เอ้ยมันไล่เพื่อนกูมัน
มันเปิดอันติไล่กู
สติ๊ป
ไอ้สัส
ไปช่วย
ทูตวิ่งไปแล้ววิ่งไปยมทูต
Double kill.
ตายกูตาย
อ้าวแล้วทำไมฟอเรนติโนเลือดเต็มเลยอะเนี่ย
มันเพิ่งมาดิ มันหนีกูแล้วมันหนีกูแล้วเนี่ยมันหนีกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ็บ
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
ตะและกลางตะตะและตรง
นี่คือขั้นสุดท้าย ของ เกสึกะเทนโช
ตะตะสวย
เกซึกะเทนโชไปดิไงล่ะ
เออ ป้อม ตาป้อม
ป้อมยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ป้อม
ฟับดิ
สวย
คีล่าเกิดคีล่าเกิด
มันโดนเกซึกะเทนโชกูตายเมื่อกี้ในร้านกูจงใจไม่ฟันนะเอาเกซึกะเทนโชฟันนั่นน่ะเมื่อกี้นะ แล้วเมธกูล็อกตัวไหนเนี่ย
挽回。
โอ้โหใครจะไปไหวแล้วสองตัวเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่กลับกันนะกลับก่อน
ฟับฟับฟับกูเจ็บแล้วคีล่ากูเจ็บแล้วเพื่อนกูเจ็บแล้วคีล่า
ตากลับก่อนตา
เกซึกะเทนโช
เออมึงจะตายแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
ขู่ไปก่อน กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ แต่มันไม่ให้กลับพอดีร้าน
เอาตายกูตายกูว่าตาย
決めたのは俺自身。
ไม่ตายหรอกกูอยู่ร้านกูมีดูเลือดแล้ว
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
เนี่ยกูเก็บหมดในร้านดูดิดูดิ ดูดิร้านเกซึกะเทนโชกูว่าดูดิ
สวย
เกซึกะเทนโช
ดูกูฟาดก่อนเนี่ย
เงามันซึนเลยโย
ดูกูฟาดก่อน
มันดูถูกยมทูตเกินไปไอ้พวกนี้ กูเนี่ยจะมาปราบไอเซน
แต่โดนตันไอ้ตามันเอากูกีฬาเอากูไอ้ตา
ไหนไหนมันเข้าป้อมมาโดนนะมันเข้าป้อมโดนนะ ฟับดิฟับดิ
อาชู
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูไม่น่าสลัดชีพเลย
มาดิมึงมาดิมึงมาดิ
ถอยดิเฮียถอยดิ
ถอยดิมันเกิดถอยดิมันเกิด
ใช่ไหม
ไหนฟลอเรนติโนมาดิเฮ้ยมันห้าวเอาเมดกูเหรอเนี่ย
見せてやる。
ห้าวกับเมดกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงเอาเหรอวะฮิปโป้เอาเหรอวะนี่ตัวเนี่ยเกซิกะเทนโชไปดิ มันห้าวกูไอ้ร้านโดนยมทูตอะ
โอ้โอ้กีฬากีฬาอยู่ละกีฬา
ไหนไหนคีล่ามานี่ดิอันติกูมาแล้วอันติกูมาแล้ว ไหนกูเอาไอ้เฮียนี่ก่อนจะเอาไอ้เฮียนี่ไหนลูกอะ
ลากสามลากสาม
คีล่านี่หว่าไม่ใช่ลูก
来ねえならこっちから行くぞ。
คีล่าเหรอคีล่าโอ้โหร้านฟันทีเดียวก็ตายแล้วดาบมันแรงเกซึกะเทนโช
โดนใส่กูแล้ว
กูบังใครทีนึงก็หล่อนมาแล้ว บังใครมาดิบังใครเนี่ยมาตีป้อมแล้วไอ้เหี้ยเป็นไงเล่า
ตันโดนตันโดน
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ บังใคร
ผมว่ายังมันยังไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุด
ชนะชนะเป็นไงล่ะ ยมทูตอะ